สามสองหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ ผม สายชนแจ่มจันทร์ในนามชัยวัฒน์ภาพยนตร์ครับ
พี่เอ็กซ์ทำหนังมากี่ปีแล้วครับ
หนังที่เริ่มทำนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับทำมาทั้งหมดสามปีแล้ว
อุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างและค่ายไหนบ้าง
อ๋อ อุปกรณ์นะครับก็ของเรานะครับด้าน power นะครับก็เป็นแบรนด์ของ CG Tech นะครับหรือช่างกอล์ฟสุพรรณส่วนดอกลำโพงก็เป็นดอกลำโพง เอส เอ นะครับ Standard Audio แล้วก็เรื่องด้านตู้ลำโพงนะครับเป็นช่างตาลโคกตาลการไฟฟ้าครับ
อุปกรณ์พี่มีเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดมีทั้งหมดหกสิบใบครับมีตู้เบสหกสิบดอกแล้วก็มีฮอนนะครับอุปกรณ์ฮอนมีอยู่สี่สิบแปดปากนะครับแล้วก็อุปกรณ์แหลมก็มีอยู่ประมาณสักสิบกล่องน่าจะจำไม่ไม่น่าจะจำไม่ได้ประมาณสักสิบกล่องน่าจะได้
ที่ถามนี่ไม่ได้อะไรนะครับพี่เพราะว่าเผื่อมีเจ้าภาพจะหางานอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับยินดีเลยครับ
มีจุดเริ่มต้นอะไรที่พี่ถึงต้องมาทำหนังกลางแปลง
อ๋อส่วนจุดเริ่มต้นของอ่าชัยวัฒน์ภาพยนตร์หรือที่พี่มาทำหนังเนี่ยนะครับก็ มันเป็นจุดประกายนะครับของในสมัยเด็กๆนะครับที่เรารู้สึกชื่นชอบมีความใฝ่ฝันเหมือนก็ที่หลายๆคนเขาจะพูดกันว่าทำเพราะใจรักแต่จริงๆแล้วมันก็เกิดจากความที่เราชื่นชอบในสมัยเด็กๆนะครับคือเราเห็นหนังกลางแปลงย้อนไปในสมัยประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้วเงี้ยโอ้ยมันน่าสนุกมันมี อรรถรสมันมีความอลังการมันมีอะไรที่แบบว่าเหมือนทำให้เด็กคนนึงนะครับที่อยากจะมีมีความใฝ่ฝันอยากจะมีหนังกลางแปลงเป็นของตัวเองนี่ก็คือจุดเริ่มต้นตรงนี้ ที่ที่ได้มาเริ่มทำ
งานชน
ครับ
ของชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับ
ครับ
ผมเห็นเนี่ยน้อยมากหรืออาจจะมีแต่ผมไม่รู้
ครับ
นะครับตรงนี้ผมอยากถามพี่ว่า
ครับผม
พี่ไม่รับงานชนหรือเพราะไม่มีใครจ้างพี่ไปชน
<laughs> จริงๆแล้วจริงๆแล้วชัยวัฒน์ภาพยนตร์เนี่ยก็รับนะครับงานชนแต่ถามว่าถ้าโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยงานชนเนี่ยสำหรับตัวผมนะงานชนเนี่ยกับงานโชว์เนี่ยผมชอบงานโชว์มากกว่าผมคิดว่างานโชว์มันเป็นมันเป็นการที่เหมือนว่า มันคือคุณค่าของหนังกลางแปลงในสมัยก่อนที่เป็นความที่ผมคิดไว้สมัยตอนเด็กๆสมัยก่อนเด็กๆย้อนไปสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับงานชน ผมยังไม่เคยเคยเห็นนะสามสิบสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้อายุผมก็จะสี่สิบแล้วใช่ไหมครับไม่เคยเจอนะงานที่อันน่าชนกันอะไรเงี้ยเพิ่งมาเจอในสมัยยุคยุคปัจจุบันแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยงานชนกับงานโชว์เนี่ยผมรับหมดแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าใครอยากจะดูชัยวัฒน์ภาพยนตร์แบบ แบบที่แบบว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงนะครับ จะเป็นงานโชว์มากกว่าผมจะเน้นเรื่องฟอร์มเรื่องอนุรักษ์ความเป็นเหมือน หนังสมัยก่อนๆซึ่งโป๊ยเซียนตอนนี้อย่างเช่นโป๊ยเซียนเนี่ยตอนนี้ผมกำลังไล่เลียงหาโป๊ยเซียนในยุคปีสองพันห้าร้อย เจ็ด สองห้าศูนย์เจ็ด ทำโป๊ยเซียนอันเนี้ยมาทดแทนโป๊ยเซียนตัวเก่าที่ฮ่องกงที่สูญหายไปในระบบฟิล์ม แล้วเขามาทำที่วงเวียนใหญ่นะครับเป็นคณะงิ้วคณะหนึ่งมาทำที่วงเวียนใหญ่แล้วโป๊ยเซียนอันนี้เขาเรียกว่ารุ่นโป๊ยเซียนเทพหายตัวเนี่ยชัยวัฒน์ภาพยนตร์กำลังจะย้อนให้นึกถึงสมัยก่อนๆว่าเออเมื่อก่อนมันมีโป๊ยเซียนแบบนี้นะมีโป๊ยเซียนแบบนั้นนะถ้าเจอชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับในคอนเทนต์ต่อไปหรือที่ไหนเนี่ยอาจจะเจอโป๊ยเซียนแบบรุ่นหายตัวคือ ผมอยากจะให้คงอนุรักษ์นะครับเรื่องหนังกลางแปลงไว้ให้เหมือนว่า คงเหมือนสมัยก่อนไว้นี่นี่คือในในใจส่วนตัวของของชัยวัฒน์ภาพยนตร์ใช่ไหมแต่ถ้าถามว่าชนรับไหมรับครับขอให้เจ้าภาพจ้างมาเราก็รับแต่เหมือนว่าถ้าเอาความเป็นจริงอะเหมือนว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะอยากโชว์มากกว่าประมาณแนวนั้น
โป๊ยเซียนที่พี่เอ็กซ์พูดถึงนะครับที่พี่เอ็กซ์ว่าจะหามาให้ครบนะครับอันนี้มันคืออะไรครับพี่
ครับ คือโป๊ยเซียนเนี่ยมันก็คือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่สมัยก่อนหนังกลางแปลงเนี่ยเขาก็จะนิยมเอาไปฉายตอนแก้บนหรือตัดสินบนให้กับท่านเจ้าภาพประมาณนั้นแต่โป๊ยเซียนเนี่ยก็คือเหมือนว่ามีเซียนทั้งหมดแปด แปดองค์อ่ะโป๊ยก็แปดนะแปดเซียนแปดเซียนก็คือแปดเทพก็คือเป็นการอัญเชิญเทพเพื่อมา เป็นสิริมงคลสมัยก่อนเนี่ยเขาจะฉายก่อนที่จะฉายภาพยนตร์ก็จะฉายโป๊ยเซียนก่อนและตอนฉายภาพยนตร์เลิกแล้วในสมัยเนี้ยก็จะมีบางจอที่ยังฉายอยู่ตอนเลิก อีกรอบหนึ่งแต่บางจอก็ ไม่ฉายแล้วก็เหมือนกับแล้วแต่ว่าทางเจ้าภาพเขาต้องการอย่างไหน แต่ถามว่าโป๊ยเซียนเนี่ยจริงๆแล้วโป๊ยเซียนเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ฮ่องกงอย่างที่บอกแล้วฟิล์มมันถูกสูญหายตอนนี้ที่เมืองไทยยังมีอยู่ก็จะเป็นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับก็คือสร้างขึ้นที่วงเวียนใหญ่แล้วก็เขาจะเรียกว่าโป๊ยเซียนรุ่นหายตัวส่วน อันที่สองอันที่สามขอโทษทีนะครับอันที่สามก็คือ เป็นโป๊ยเซียนรุ่นมังกรก็คือมีมังกรตัวพาดหน้าเลยหน้าจอเขียนว่าโป๊ยเซียนและอันล่าสุดก็คือโป๊ยเซียนรุ่นหลวงพ่อสำเร็จนะครับก็ผมก็จะพยายามนะครับหาโป๊ยเซียนให้มันครบๆนะแล้วก็บางศาลเจ้าหรือบางสถานที่แก้บนเขาก็ชอบเหมือนว่าโป๊ยเซียนแบบว่ารุ่นเก่าๆมันเหมือนว่ามันขลังดีประมาณแนวนี้ก็เหมือนเดิมครับชัยวัฒน์ภาพยนตร์ส่วนใหญ่ถ้าเอาความเป็นจริงเลยผมต้องการคงอนุรักษ์หนังกลางแปลงไว้ให้มันอยู่คู่กับคนไทยว่าเฮ้ยสมัยก่อนมันเคยมีโป๊ยเซียนแบบนี้ได้เหรอ หนังหัวฟิล์มเป็นยังไงผมถ้าไปดูหนังผมถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมนะครับก่อนที่ผมจะฉายหนังผมจะมีเด็กผู้หญิงขึ้นแล้วมันจะเป็นรูปเก้า แปด หก ห้า สี่ สามถึงจะฉายหนัง ถ้าไปดูชัยวัฒน์แล้วไม่มีตัวนี้ขึ้นแสดงว่าชัยวัฒน์ไม่ได้ไปฉาย อ่าคือเขาเรียกว่าหนังคือเรียกว่าหัวม้วนอ่าประมาณนั้นแล้วถึงจะฉายภาพยนตร์นะครับประมาณนี้
อันนี้มันมันเหมือน เราสร้างเอกลักษณ์
ถูกต้องครับ
ให้เราเอง
ให้ตัวเราเองใช่สร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองว่า บางทีคนแก่ที่มีอายุประมาณสักห้าหกสิบนั่งดูเขาเขายิ้มนะเขาปลาบปลื้มเขามองว่าเฮ้ยสมัยก่อนเราเคยดูหนังเรื่องนี้กับคู่รักเรา มีหนังโป๊ยเซียนแบบนี้มีหัวฟิล์มแบบนี้ได้บรรยากาศเก่าๆถ้ายิ่งมีคนมาขายหนังสือพิมพ์ด้วยนะโอ้โหเยี่ยมเลยอ่าแต่ทีนี้เหมือนว่าคนก็ไม่ค่อยจะนั่งดูไอ้สิ่งที่คนไม่นั่งดูมันก็หลายปัจจัยบางคนก็ชอบเครื่องเสียงบางคนก็ชอบการดูหนัง บางคนชอบเครื่องเสียงดูเครื่องเสียงจบแล้วฉายหนัง ก็ไม่มีคนบางคนไม่ชอบเครื่องเสียงรอเครื่องเสียงจบก็มานั่งดูหนัง แต่การที่จะทำให้คนดูหนังได้มันก็อยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างหนึ่ง ภาพที่ออกไป มันมองเห็นหรือไม่ อ่าส่วนผมผมก็ต้องการให้เหมือนว่าอนุรักษ์เช่นหนึ่งระบบเสียงต้องดี สองระบบภาพก็ต้องดีเช่นกันไม่ใช่ว่าลงทุนเครื่องเสียงเป็นล้าน แต่ ซื้อเครื่องฉายตัวหนึ่ง นะผมไม่ไม่อยากพูดตรงนั้นเพราะว่ายังมีหน่วยหนังหลายๆหน่วยที่เขาก็อาจจะอยากจะมีที่ยิ่งใหญ่หรือที่ดีเป็นระบบที่ดีแต่ถามว่าด้วยทุนทรัพย์อันนี้เราไม่ขอพูดแต่อย่างเราเนี่ยสามารถพูดได้เพราะว่าทุนทรัพย์ที่คุณไปสร้างเครื่องเสียงแล้วอ่ะมันเยอะกว่าทุนทรัพย์ที่คุณจะไปซื้อเครื่องฉายอีก ผมก็เลยทำควบคู่กันว่าเสียงต้องดี เครื่องฉายก็ต้องดีเช่นกัน อ่าเพื่อว่าคนฟังเครื่องเสียงแล้วได้ระบบของเครื่องเสียงไปคนดูหนังแล้วก็ได้ระบบของภาพไปว่าคมชัดสว่างไม่ใช่ว่าดูหนังแล้วมันเฮ้ยมันมืดมันมองไม่เห็นเขาก็ไม่อยากดู หนังส่วนใหญ่ถ้าชัยวัฒน์ภาพยนตร์จะใช้หนังในเครือของ Love Cinema ไม่ว่าหนัง Love Cinema จะออกเรื่องไหนมาใหม่ๆ ชัยวัฒน์มีหมดครับกล้าการันตีได้เลย ชัยวัฒน์จะมีหนังของ Love Cinema ล่าสุดอัปเดตอยู่ตลอด ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ราคามาคุยกันงานช่วยงานพี่งานน้องราคามาคุยกันมันไม่จำเป็นคือบรรทัดฐานของผมผมทำตรงนี้มาคือผมทำเพราะใจรักผมไม่ทำคิดว่ามันคือธุรกิจที่ทำให้ผมร่ำรวยถ้ามันทำธุรกิจให้ผมร่ำรวยอ่ะผมทำไม่ได้หรอกครับหนังกลางแปลงเพราะว่าสมัยเนี้ยหนังกลางแปลงอ่ะเกิดขึ้นมาเยอะมากจนจนไม่รู้แล้วว่าจอไหนจอจอไหนใช่ไหมแต่ถามว่าการรับงานเนี่ยตัดราคากับรับราคานี้มันแตกต่างกันนะต้องเข้าใจกันก่อนการรับงานตัดราคาก็คือลงชุดใหญ่แต่รับราคาถูก แต่การรับงานราคานี้หมายความว่าหน่วยนั้นเขามีตู้แค่สองใบมีฮอนหนึ่งปากมีแหลมหนึ่งกล่องจะให้เขาไปรับราคาสูงเหมือนที่หน่วยใหญ่ๆรับมันก็คงเป็นไปไม่ได้นี่คือการตัดราคากับการรับราคานี้มันแตกต่างกันนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนแต่ก็อยากจะให้คงอนุรักษ์ไว้ว่าซึ่งหนังกลางแปลงว่าพยายามอย่าตัดราคากันนะครับอันไหนที่จะช่วยเหลือกันไปช่วยกันไปดีฝ่าดีฝ่าเราไปนั่งรับกันเฮ้ยมาราคานั้นมาราคานี้ต่างกันพันต่างกันสองพันก็เอาแล้วมีปัญหากันสู้กันว่าอ่ะงานนี้พี่ช่วยน้อง เอาแรงน้องไว้เดี๋ยวน้องก็มาเอาแรงพี่ประมาณนี้ครับ
จะมีบางคนที่คิดว่าหนังถ้าไม่ชนไม่มีชื่อไม่มีงาน
อืม
ในส่วนตัวของพี่เอ็กซ์เนี่ยคิดว่ายังไงครับกับแนวคิดแบบนี้
จริงๆแล้วในส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับไอ้เรื่องการชนหรือการโชว์หนังจะมีงานไม่มีงานมันอยู่ที่มาตรฐานของตัวเราเองมากฝ่าอยู่ที่ฟอร์มอยู่ที่ความอลังการ ลองย้อนไปดูหนังทางภาคอีสานครับผมไม่เห็นภาคอีสานมีหนังชนเลย แต่มีหนังอยู่ชื่อนึงนะครับผมไม่ขอบอกว่าชื่ออะไรอุ้ยเขามี เอฟ ซี เป็นหมื่นๆคนไปฉายที่ไหนก็มี เอฟ ซี ถึงขนาดขั้นซื้อบัตรเข้าไปชมเลยไม่เคยเห็นเขาชนเลยตั้งแต่ดูเขามาติดตามเขามาก็ยังไม่เคยเห็นเขาชนเห็นเพียงแค่ว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้เขาไปมีเปิดตรงนั้นนะมีดีเจให้คนไปเต้นแต่เปลี่ยนกับหนังภาคกลางของเรามันจะทำอย่างนั้นให้มีคนไปเต้นมันก็จะลำบาก แต่ถามว่าจะต้องมีงานชนมีงานโชว์ถ้าไม่ชนคุณจะไม่มีงานสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ใช่ มันอยู่ที่ฟอร์มมันอยู่ที่ความประทับใจคนที่สำคัญที่สุดเลยคือเจ้าภาพถ้าคุณทำให้เจ้าภาพประทับใจได้คุณไม่ต้องชนหรอกครับแค่คุณเอาไปโชว์ผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เจ้าภาพเขาอยากจะเรียกหรือว่าจ้างมาแล้ว
ผมเห็นชื่อชัยวัฒน์ฟาร์ม นะครับอันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหนังนะฮะ
อ่าครับ ครับผมยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับ
ชัยวัฒน์ฟาร์มเนี่ยคืออะไรครับพี่เอก
ชัยวัฒน์ฟาร์มเนี่ยก็คือเป็นฟาร์มปลากัดนะครับเป็นอาชีพหลักของที่เราในทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับทำอยู่นะครับก็คือชัยวัฒน์ฟาร์มเนี่ยก็คือเป็นฟาร์มที่ทำปลากัดส่งออกต่างประเทศและชัยวัฒน์ภาพยนตร์เนี่ยก็ดึงชื่อจากชัยวัฒน์ฟาร์มนี่แหละเอาชื่อของคุณพ่อมาเป็นชัยวัฒน์ภาพยนตร์จริงๆแล้วผมไม่ได้ชื่อชัยวัฒน์ผมชื่อสายชนหรือคนอื่นก็จะเรียกกันว่าผู้ช่วยเอ็กซ์เพราะดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับอยู่ที่บางเลน แต่ถามว่าชัยวัฒน์เนี่ยบางคนเรียกพี่ชัยวัฒน์พี่ชัยวัฒน์จริงๆไม่ใช่นะครับชัยวัฒน์คือชื่อของคุณพ่อ แต่ชัยวัฒน์ฟาร์มเนี่ยก็คือฟาร์มส่งออกแล้วก็เอาชื่อเนี้ยเอามาตั้งถือว่าเป็นสิริมงคลกับจอภาพยนตร์ก็เลยเอามาชื่อเป็นว่าชัยวัฒน์ภาพยนตร์
อย่างนี้เท่ากับว่าก่อนที่พี่เอ็กซ์จะมาทำหนังนะครับพี่เอ็กซ์ทำฟาร์มปลากัดมาก่อน
ครับทำฟาร์มปลากัดมาประมาณยี่สิบห้าปีแล้วครับ เป็นฟาร์มปลากัดส่งออกต่างประเทศนะครับก็คือทั่วโลกตอนนี้ทำเป็นทั่วโลกทั้งส่งออกเองแล้วก็รับจ้างเขาส่งออกประมาณนั้นคือใครอยากจะส่งออกไปประเทศไหนประเทศไหนเราก็ยินดีที่จะส่งออกให้เขา
อย่างนี้เดี๋ยวต้องมี part สอง
อ่า ยินดีเลยครับ
หนังกลางแปลงเนี่ยผมมองว่ามันเป็นงานบริการ
ถูกต้อง
พี่เอ็กซ์คิดยังไงกับตรงนี้ครับ
จริงๆแล้วหนังกลางแปลงเนี่ยมันเป็นงานบริการอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ที่ถูกต้องเลยก็คือก็อย่างที่ผมบอกอ่าแรกๆที่บอกไปว่าสำคัญที่สุดเลยคือเจ้าภาพ ทำยังไงก็ได้ให้เจ้าภาพเขาประทับใจมากที่สุดนะนั่นคืองานบริการคือบริการก็คือต้องให้เต็มที่เต็มฟอร์มเต็มชุด เพื่อประดับเกียรติผมจะพูดอยู่คำหนึ่งในคอมเมนต์ต่างๆผมจะพูดว่าจัดให้เต็มฟอร์มทุกชุดเต็มคุณภาพทุกงานเพื่อประดับเกียรติแก่ท่านเจ้าภาพนี่คือคำของชัยวัฒน์ภาพยนตร์ครับผมประมาณนั้น
หนังกลางแปลงเนี่ยมีการเกิดใหม่
ครับ
ในหลายๆพื้นที่
ครับ
นะครับซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือการใช้ของนะครับของแต่ละยี่ห้อของแต่ละบริษัท
ครับ อืม
นะครับตรงนี้มันเป็นการแข่งขันกันอยู่แล้วตรงนี้พี่เอ็กซ์มองว่ายังไงฮะถ้าเราใช้แบรนด์เนี้ยเรา จะต้องเหนือกว่าแบรนด์อื่น หรือเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ครับ ใช่ จริงๆแล้วนะครับเครื่องเสียงเนี่ยมันมีมากมายหลายแบรนด์หลายบริษัทมากนะครับไม่ใช่ว่าแค่แบรนด์นั้นแบรนด์นี้แบรนด์ที่หนึ่งแบรนด์ที่สองแบรนด์ที่สามแต่ถามว่าถ้าเอาความเป็นจริงน่ะไม่มีใครเหนือไปกว่าใครสำหรับตัวผมนะต้องพูดสำหรับตัวผมอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยยกตัวผมเลยว่าผมเหนือกว่าคนอื่นผมก็คือน้องใหม่ในวงการคนหนึ่งที่ชอบหนังกลางแปลง ถามว่าเครื่องเสียงเนี่ยมีแบรนด์ที่หนึ่งแบรนด์ที่สองแบรนด์ที่สามมีถนนอยู่สามเส้นคิดง่ายๆนะครับมีถนนอยู่สามเส้นถนนเส้นนี้ มันวิ่งไปด้วยกันหรือมันจะอ้อมไปหากันด้วยการแข่งขันทางธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บทสุดท้ายคนที่อยู่บนถนนเส้นนี้ที่เดินเข้าไปหากันนะมันจะไปรวมตัวกัน อยู่ที่ถนนเส้นเดียวก็คืออะไรคุณรักเครื่องเสียงนั่นคือใจพวกเรารักเครื่องเสียงนั่นคือถนนเส้นเดียวกันถึงคุณจะใช้แบรนด์นี้แบรนด์กอคุณใช้แบรนด์ขอคุณใช้แบรนด์คอหรือคุณใช้แบรนด์งอแต่ถามว่าก่อนที่คุณจะมาเล่นเครื่องเสียงเนี่ยคุณจะมาซื้อแท่นซื้อลำโพงซื้อตู้ลำโพงซื้ออะไรก็ช่างที่เป็นอุปกรณ์เสียงเนี่ย ใจคุณอันแรกเลยคุณอะไรคุณต้องรักเครื่องเสียงกลั่นเอาตรงนั้นออกมาครับเนี่ยเรารักเครื่องเสียงนะเราเป็นเพื่อนกันได้เราเป็นมิตรกันได้ไม่ใช่ว่าเจอกันจะต้องโอ้เอาแล้วจะสู้กันแล้วใช่ไหมอันนั้นผมว่าคุณไม่รักเครื่องเสียงแล้วล่ะ คุณรักตัวคุณเองมากกว่า คุณตัวคุณกลัวว่าตัวคุณจะด้อยกว่าเขาแต่ถ้าคุณรักเครื่องเสียงถ้าคุณขึ้นไปบนถนนที่ผมบอกแล้วสามเส้นที่วิ่งขึ้นไปหากันเนี่ยคุณจะไปจับมือก็ได้เออเฮ้ยของแกเป็นยังไงของข้าเป็นยังไงเอ้ยข้าก็รักเหมือนแกเองก็รักเหมือนข้านะครับ กลั่นเอาหัวใจของคุณออกมาว่าคุณรักเครื่องเสียงจริงหรือเปล่าถ้าคุณรักเครื่องเสียงจริงการลบราค่าฟันในวงการเครื่องเสียงมันจะไม่มี
ผมเห็นเนี่ยลูกน้องพี่เอ็กซ์เนี่ยทำไม ดูแลของเหมือนเป็นของตัวเองเลยพี่เอ็กซ์จ่ายแพงหรือให้เป็นรายเดือนหรือยังไงฮะ
มันเป็นของของเขา มันไม่ใช่ของของผมอ่าถ้าถามอย่างนี้ก็จะเฮ้ยมันคืออะไร มันเป็นของของเขาคือหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างเขาเก็บตังค์ซื้อเองนะ มีน้องคนหนึ่งเขา เขาไปได้ทำงานมาเขาเก็บตังค์ซื้อสโตกดวง เขาเก็บตังค์ก็คือผมจะใช้ระบบอย่างนี้ครับ หมายความว่าของทุกอย่างของทุกชิ้น ผมอาจจะลงทุนให้เขาก็จริง แต่ผมบอกเลยว่าของอันนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวเป็นของของทุกๆคน ทุกคนต้องช่วยกันดูแล เหมือนผมใช้ระบบนี้มาตั้งแต่ตอนสมัยที่ผมยังยังเป็นเด็กๆ แม่ผมให้เก็บเงินนะเก็บเงินเพื่อซื้ออะไร เพื่อซื้ออยากได้เกม เกมตลับ เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง สมัยก่อน เก็บเงินซื้อเก็บเงินเก็บเงินหยอดกระปุกหยอดกระปุกหยอดกระปุกถ้าหยอดกระปุกไปเรื่อยปุ๊บใช่ไหมได้เงินได้เงินมาไปซื้อ แม่พ่อพาไปซื้อไปซื้อเสร็จปุ๊บมาเป็นของของผมโหโคตรรักเลยนะ ก็เหมือนกันผมก็ใช้ระบบนี้กับลูกน้องผมเหมือนกัน ก็คือของอันเนี้ยอันไหนคนไหนซื้อบางคนซื้อสายสัญญาณไหมผมนะน้องๆบางคนเออพี่สายสัญญาณนี้เสียเอาสายสัญญาณไปใช่ไหมเอาไปซื้อมาเขาไปซื้อมาเป็นเงินของเขาเขาเช็ดทุกวันนะครับ ออกงานเนี่ยกลับมาจากที่งานเนี่ยเขาจะนั่งถูตู้เช็ดตู้คือบางทีทำแล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเออเขาเห็นคุณค่าของของเขาเพราะว่าของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงเป็นอะไรก็ช่างมันคือของเขาทุกคนไม่ใช่เป็นแค่ของของลูกพี่ของพี่เอ็กซ์ของใครคือของทุกๆคนเขาก็จะดูแลรักษาของของเขาค่าแรงอัตราค่าจ้างเหมือนเดิมครับเท่ากันเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ฟาร์มอยู่แล้วไอ้เรื่องลูกน้องเนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ขาดอยู่แล้วเรื่องการไปฉายหนังเพราะว่าน้องๆเขาก็อยู่กันที่นี่อยู่แล้วทำประกาศด้วยแล้วก็ถ้ามีงานฉายหนังก็ไปทำหนังกันประมาณนั้น
ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าเจ้าภาพท่านใดนะครับสนใจที่จะติดต่อจอชัยวัฒน์เนี่ย
ครับ
ติดต่อได้ทางไหนช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อก็ถ้าสมัยใหม่หน่อยนะก็ติดต่อทาง Facebook เลยนะครับก็คือชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับใน Facebook นะครับแล้วก็ถ้าทางเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับผู้ช่วยสายชนนะครับติดต่อได้สองช่องทางหรือไม่ก็ถ้ายังไงอยากจะมาเจออยากจะมาเห็นอะไรก็มาที่บ้านได้เลยนะครับโทรเข้ามาคุยกันแล้วก็มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยจะไปฉายยังไงอะไรแบบไหนราคาเท่าไหร่มาคุยกันจะดีกว่าครับผม
สุดท้ายแล้วครับพี่เอ็กซ์
ครับผม
พี่เอ็กซ์อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ชื่นชอบในเครื่องเสียงหรือหนังกลางแปลงนะครับ หรือคนที่กำลังจะทำหนังกลางแปลงพี่เอ็กซ์มีอะไรอยากจะฝากถึงไหมครับ
ครับ อืม สำหรับคนที่อยากจะทำหนังกลางแปลงนะครับส่วนผมก็ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับรวมด้วยช่วยกันอนุรักษ์หนังกลางแปลงอันเนี้ยให้มันคงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานเรานะครับแล้วก็มีคติประจำใจที่ผมใช้ใช้อยู่ทุกวันเนี้ยจนทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ก็คือ ใครชิงใครชังช่างเถิด ใครชูใครเชิดช่างเขาใครด่าใครว่าทนเอาตัวเราร่มเย็นเป็นพอหาความสุขของคุณให้แท้จริงและคุณจะมีความสุขกับมันครับ
โอเคครับ มีอะไรที่ผมไม่ได้ถามพี่อีกไหม
น่าแต่ไม่ไม่ไม่มีแล้วนะน่าจะครบนะ
ครบไหม ครบอ่ะ
เออ
แล้วอันเนี้ยพี่
ว่า
สมัยเนี้ยมันยังมีตัดราคากันอยู่อีกอะ
จริงๆตัดราคามันก็มีพูดถึงมีหนังฟอร์มใหญ่ไปรับราคา ฟอร์มเล็กก็มีแต่ไอไอตัดราคาเหมือนที่พี่บอกอะไอหนังฟอร์มฟอร์มใหญ่ๆหนังอุปกรณ์เยอะๆไปรับราคาเหมือนเจ้าเล็กๆอะสงสารเจ้าเล็กเขานะ เพราะว่าอะไรเพราะเจ้าเล็กเนี่ยเขามีตู้ลำโพงแค่นั้นเขาก็ต้องรับราคาอย่างนั้น
อืม
คือตอนนี้ทุกๆวันเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเปิดใจบางคนก็ว่าหนังจอเล็กมาเยอะจริงๆถ้าคุณเปิดใจให้ฟ้างอ่ะหนังหนังจอเล็กเพื่อนคุณนะ
เออจริงนะพี่นะใช่ใช่
อาชีพเดียวกันนะใช่ไหมอาชีพเดียวกันเขารักเหมือนคุณนะเขาก็อยากจะทำแต่เขาเป็นจอเล็กแต่คุณดันเอาราคาจอสมมุติอย่างอย่างพี่เนี่ย มีหกสิบใบรับงาน แปดพัน น่ะแล้วถามว่าสมมุตินะนี่สมมุตินะรับงาน แปดพัน แล้วถามว่าอย่างอย่างหนังจอเล็กเนี่ย
เอาอะไรมาเกิด
แล้วจะเอาอะไรมาเกิดอ่ะใช่ไหมเอาอย่างพี่เนี่ยเฮ้ยพี่มีชุดยี่สิบสี่ใบไหมรับเท่าไหร่รับ
อืม
สี่พันห้าร้อย แล้วจอเล็กอ่ะ จอเล็กจะทำยังไง จอเล็กก็อย่าไปดูถูกเขาเพราะอะไรเขาอยากทำเหมือนเราแต่เขาเหมือนมี
ทุน
ทุนแค่นั้นใช่ไหมก็บอกแล้วว่าคำว่าตัดราคามีจริงไหมมีจริง
อืม
แต่การที่รับราคานี้อ่ะมันมันแยกจากการตัดราคานะ
อ่าโอเคมันมันอาจจะมีมันอาจจะมีนะมันอาจจะมีอยู่แต่
เออ อ่าอ่าอ่า ใช่
ผมแค่ไม่เข้าใจกระบวนการความคิดว่า ทำแล้วได้อะไรหรือยังไงผมไม่รู้ไงผมเลยเออถามพี่อะไรเงี้ย
ใช่ คือพี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไปไปเพราะความด้วยความอะไรแต่ถ้าสำหรับพี่เนี่ยพี่คงไม่เอาแน่ใช่ไหมเพราะว่าอะไรพี่พี่เห็นว่า มันตัดราคากันไปเนี่ยทุกอย่างก็ตายหมดมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกคุณได้เหมือนเหมือนเอาง่ายๆซื้อของสามสิบ ไปขายยี่สิบห้าอย่างเงี้ย มันทำทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็ตาย อยู่ไม่ได้หรอก
เออจริงจริงพี่
นะจริงนะเออ
พี่ผมลืมปิดกล้อง
อ้าว <laughs>